ไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วนะครับ นี่นะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ อุ้ยเก่งอ่ะลงไปแล้วลงไปแล้วอุ้ยปลามาเต็มเลยดิ สวัสดีครับ วันนี้น้องแพมมี่ก็มาอยู่ที่ วัดพนัญเชิงวรวิหารอยุธยานะครับ ทุกคนหูดูยกนิ้ว วันนี้น้องแพมมี่ก็จะมาไหว้พระขอพร ใช่ไหมครับแพมมี่ไปเดี๋ยวไปไหว้พระกัน จุดนี้ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับสำหรับไหว้หลวงพ่อ แพมมี่ไปเอาแล้วหนึ่งชุดกับแม่กุ้ง ก็ไปไหว้ด้านนี้นะทุกคนนี่ ด้านในวิหารหลวงพ่อโตเข้าไปไหว้ไม่ได้นะครับ พนมมือแล้วพนมมือแล้ว จุดนี้นะครับดอกไม้ธูปเทียนถึงจะจุดได้นะ เข้าไปด้านในนู้นแล้วจุดไม่ได้นะครับ จุดได้เพราะด้านนอกอย่างเดียว ไปดูสิน้องแพมมี่ท่องอะไรใกล้ๆ โอ้ยท่องได้ด้วย อุ้ยน้องแพมมี่เจอตู้บริจาคอีกแล้ว ไปไหนไปไหนแพมมี่ไปไหน นี่ตรงนี้เขาก็มี ผ้าไตรถวายพระด้วยนะเอาไปห่ม นี่ก็เป็นชุดสังฆทาน เดี๋ยวให้น้องแพมมี่ ทำบุญ เอาผ้าไตรไปถวายหลวงพ่อโต ชุดละ140 บาท นี่นะครับผ้าห่มถวายหลวงพ่อโต หนึ่งชุด น้องแพมมี่หยอดตู้แล้ว วันนี้คนเยอะนะครับทุกคนนี่ ฐานอยู่ด้านในนู้นนะทุกคนที่เห็นฐานหลวงพ่อเหลืองๆ นี้น้องแพมมี่ก็แปะแผ่นทองก่อนกับแม่กุ้ง ตอนนี้น้องแพมมี่กับแม่กุ้งก็จะเข้าวิหาร ไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วนะครับนี่นะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ทุกคน อุ้ยเหลืองอร่ามสวยงามมากเลย โอ้คนเยอะคนเยอะวันนี้ น้องแพมมี่กับแม่กุ้งกำลังขอพร หลวงพ่อโต จะถวายผ้าห่มหลวงพ่อโตนะครับทุกคน อุ้ยน้องแพมมี่อยู่นู้นแล้วทุกคน ถวายผ้าห่มพ่อโตเสร็จแล้ว อะไรคะลูก นี่ก็คือหลวงพ่อที่อยู่ข้างฐานหลวงพ่อโตนะครับ สมัยก่อนนะเนี่ยทุกคน นี่ก็เป็นรอบฐานหลวงพ่อโต แพมมี่ขอพรอีกแล้ว เนี่ยทุกคนดูสิ พระสมัยก่อน จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับไม่เหมือนยุคนี้แล้ว เต็มเลย นี่ทุกคนด้านหลังฐานหลวงพ่อโต มีพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ย นี่เยอะแยะเลยสมัยก่อน พระเก่าแก่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย น้องแพมมี่เจอที่เขย่าเซียมซีแล้ว <laughs> เห็นเซียมซีไม่ได้ ต้องเขย่าตลอดเอาแล้วเอาแล้ว ดูสิงวดนี้จะได้เลขอะไรอีก เขย่าเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขย่าแล้วเขย่าแล้ว เขย่าใหญ่เลย <laughs> หลับตาทำไมล่ะออกมาแล้ว เลขอะไรคะไหนมาดูสิ เลขอะไร น้อย19โอ้ยงวดนี้นะ19อย่าลืมนะทุกคน19โอ้ยแพมมี่ไปพรมน้ำมนต์ ไปขอน้ำมนต์หลวงพ่อแล้ว โอ้ โดนน้ำมนต์แล้วแพมมี่นิ่งเลย <laughs> อ้าวแพมมี่ไปหยอดตู้บริจาคแล้ว นึกว่าจะพรมน้ำมนต์ฟรีซะแล้ว หยอดเลยค่ะแพมมี่หยอดลงเลยค่ะ หยอดลงเลย แพมมี่ <laughs> ควันอะไรอะไฟไหม้ไฟไหม้ควันบุ๊บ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 เลย โอ้โหแพมมี่กับแม่กุ้งเย็นสบายเลย นู่น ยืนอยู่หน้าพัดลมตัวเบิ่ม <laughs> นี่น้องแพมมี่เอาเทียนจะไปลอย นี่ลอยในอ่าง เกิดวันเสาร์นะน้องแพมมี่สีม่วง นี่ไงน้องแพมมี่จุดเทียนแล้วจะเอามาลอยแล้ว ปล่อยลงไปเลยค่ะลูกวิเกือบดับ <laughs> ติดติดติด จะติดไหมติดไหมแพมมี่จะดับแล้ว เทียนหนูจะดับแล้ว อุ้ยไฟสวยมากเลยอ่ะ เหมือนกระทงเลย เทียนแพมมี่มาแล้ว นี่สีม่วงนี่ไม่รู้จำได้ป่ะแพมมี่จำได้ไหมสีไหนสีไหน จ้าเก่งมากอย่าจับอย่าจับเดี๋ยวมันลวกมือ ไปไหว้พระกันต่อ ตอนนี้น้องแพมมี่ก็ออกมาจากวิหารหลวงพ่อโตแล้วนะ ตรงนี้เขาจะเป็นที่เดินเวียนเทียนรอบหลวงพ่อโตนะ3 รอบตรงเนี้ย รอบๆนี้ก็จะเป็นไม้สักหรือเปล่าทุกคนดูดิ นี่เขาแกะสลัก สวยงามมากเลย ไหมเขาแกะสลักเป็นดอกไม้ อุ้ยเสาต้นใหญ่ๆงั้นเลยนะครับเนี่ย ไม้นี้น่าจะหลายพันปีแล้วเนี่ย แพมมี่เห็นอะไรไหมคะเนี่ย หู ยังใหญ่เลยกอง กับคองเคาะไหมเคาะไหม นี่เดี๋ยวพ่อยืนอยู่ตรงนี้พ่อยืนดูนี่ดูแม่กุ้งเขาจะเคาะได้เคาะได้เร็ว ขอพรขอพร หุยถือไหวหรือเปล่านะ <laughs> ใหญ่มากเลยนะหนึ่งหุย ดังดังดังขอให้ดังชื่อเสียงจะได้โด่งดัง เอาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอีกอันนึงอันนึง โอ้ยอันนี้ไม่เบาจังเลยอ่ะ ขอกองทีหนึ่งครั้งท้ายโอ้โห เนี่ย ของน้อยเนี่ยสำหรับแพมมี่เลยเนี่ย โอ้ยแต่ไม้ใหญ่มาก <laughs> อันนู้นอันนู้นอันเล็กอันเล็กทีนึงมง โอ้โหดูดิดังแรงด้วย เจอตู้บริจาคไม่ได้เลยแพมมี่เนี่ย โอ้โหทำบุญทำบุญเนาะ หยอดเลยค่ะนั่นแหละ ชีวิตจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะแพมมี่ อธิษฐานขอเลยนะหยอดแล้วอะ ไป นี่ออกมาด้าน อันนี้น่าจะเป็นด้านขวาแล้วนะครับ ใหญ่มากวิหารหลวงพ่อโต โอ้โหทุกคนดูต้นเสาสิเนี่ย ไม้จริงนะครับเนี่ยไม่ใช่ปูนนะ นี่มาดูเขาแกะสลัก ดูสิสวยไหมครับ สะท้อนแสงไหม ดูภาพนี้ นี่ดูเขาแกะสลักนะครับ สวยมากเลยอ่ะ นี่หลายภาพเลยนะครับยาวยันนู่นเลย เฮ้ยแต่มีไปกราบพระแล้ว ดูเขาท่องดูเขาท่อง อุ้ยเก่งอ่ะท่องเลยท่องเลยค่ะ <laughs> เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ท่องได้แล้วโอ้ย นั่งไหว้พระดีๆตรงนี้เร็วๆเดี๋ยวพ่อพจน์สอนนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอาได้แค่สองจบเองเหรออีกจบนึงสินะโม โอ้ไปแล้วไปแล้วหยอดตู้บริจาคแล้วเห็นตู้บริจาคไม่ได้เลยหยอดเลยค่ะหยอดเลยค่ะแม่กุ้งบอกที่หยอดรูไหน หยอดเลย อาติหยอดเลยค่ะทำบุญทำบุญ ชีวิตจะได้เจอแต่สิ่งดีๆ ทุจ้าด้วยหยอดเสร็จแล้วก็ ทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย เฮ้ยแพมมี่ทำอะไร เอ้าแพมมี่เจอพี่เหมียวดูท่านอนก็ดิแหมเท่จริงๆเลย โอ้ยรูปหัวรูปหัว ชี้ฉวยใช่ไหมแพมมี่ ฉวยมากไหมคะ เดินไปไหนล่ะเดินยาวจังเลยลูก
เดินอะไรคะลูกเดินเดียว
เดินคำเดียว กำลังคิดอยู่เดินไปไหนอะเอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหมคะ เอาไปปล่อยวัดไหมแมวตัวเนี้ย เอาไม่ปล่อยวัดเหรอ <laughs> แต่เขาอยู่วัดนะตอนเนี้ย เอาไปปล่อยป่าไหม อ๋อเฮ้ยอ๋อปล่อยตรงนี้เหรอไม่ได้หรอกเขาร้อนตรงนั้นน่ะ แพมมี่นี่ทุกคนวันนี้น้องแพมมี่จะมาให้อาหารปลา ที่ท่าน้ำวัดพนัญเชิง นี่ที่ให้อาหารปลาอุ้ยแต่วันนี้น้ำมันลดลงแล้วเนี่ย ลงไปเยอะเลยนี่ เดี๋ยวน้องแพมมี่ต้องลงไปให้อาหารปลาที่แพนู้น ใช่ไหมครับแพมมี่ ไหนอาหารหนูอีกอะมีไหนอีก อันไหนไหนเอ้ยโอ้ย ถุงเบอเริ่มเลยไป ให้อาหารปลากัน เดินดีๆนะแม่กุ้งโอ้ยสูงมากทุกคน แพมมี่ไปนู่นแล้ว ได้ไหม โอ้ยนี่มาให้อาหาร แพมมี่ให้ถุงเล็กก่อนนะเอ้ยถุงเล็กเทเลยเทเลยเทเลยนี่ปานมารอแล้ว เอามือจับเหรออ่ะลองก่อนชิ้นหนึ่งโอ้เทเลยทีนี้เรามีถุงใหญ่อยู่นี่ ที่แม่กุ้งนี่ ไม่ต้องกลัวหมดเทเลยถุงเล็กอ่ะเร็ว ปลามารอแล้วเนี่ย นี่มีปลาสวายปลาตะเพียนหางแดงเต็มเลย โอ้โหกว้างนู่น แพมมี่มีเรือด้วยลูกนู่นเรือลุงจอดอยู่สองลำนะ โหให้ทีละเม็ดทีละเม็ด อะไรอะไรแพมมี่ ฮะ ไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอเรือลุงมาอีกแล้ว ลำที่สาม <laughs> แพมมี่ชอบเรือ นี่แพมมี่แม่กุ้งแกะอาหารเม็ดให้แล้วนี่
เอาเท
อาหารเม็ดอันนี้
เทเท
โอ้โหเพลินเลยล่ะวันนี้แพมมี่อ่ะทั้งอาหารเม็ด
ไม่ได้เทเทเท
ทั้งอาหารถุงเต็มเลย
เอาจับจับจับ
ไม่พอใจไม่พอใจ เร็วให้แบบไหนเร็ว
ไปยืนดู
เนี่ยปลามารอเต็มเลยเนี่ย นี่แม่กุ้ง นี่ เทอย่างงี้เดี๋ยวมันตีน้ำใส่นะปลา ระวังเปียกนะนี่มาแล้วมาแล้วมาเต็มเลยเนี่ย
ดูปลาตะเพียนของพ่อ
แพมมี่จะเทเอง ไม่ให้แม่กุ้งเทอาหารเม็ด นี่มีนกพิราบด้วยเห็นเปล่าแพมมี่ นู่นแม่กุ้งเทแล้วเทแล้วเทแล้ว เฮ้ยแม่กุ้งเทแล้วแพมมี่ ปลามาเต็มเลยแพมมี่ มาแย่งกันแล้ว เต็มเลยอ่ะปลาสวายเยอะมาก โน่นแม่กุ้งเทแล้ว กลัวไม่ได้กลับบ้านถุงใหญ่จัด <laughs> ต้องรีบเทก่อนแพมมี่ให้ทีละก้อนเองอะ อะไรครับแพมมี่ อะไรนู่นอะไรคะ อะไรไปนู่นแล้ว อะไร นี่นกพิราบด้วยเฮ้ยเฮ้ย มันกินอาหารเม็ดอะนกพิราบไหม
แต่มี่มันร้อนค่ะ
เอาอาหารเม็ดให้นกพิราบสิ
มาทางนี้เราแดดร่ม
เม็ดนึง เนี่ยมันมาขอแล้ว โอ้ยน้ำกระเด็นใส่ โอ้โหนกพิราบอยู่ใต้สะพานเต็มเลยนี่ หลบแดดมารอกินอาหารปลา เฮ้ยแพมมี่เรือไปนู่นอีกแล้ว นู่นเรือลุงไปนู่นอีกแล้วแพมมี่เห็น ลุงเขากลับบ้านแล้ว นั่นแม่กุ้งรักเอาอาหารแพมมี่เทอีกแล้ว แพมมี่ไม่ให้สักที ไหนเทเลยสิคุณเทไปครึ่งนึง นอนลงไปแล้วลงไปแล้วอุ้ยปลามาเต็มเลยดิอุ้ยแพมมี่ไม่ให้แพมมี่ห่วง <laughs> ห่วงอาหารด้วยไหม อะไรคะแพมมี่
นี่เอาหลายๆอันสิคะ
โอ้ยสนุกสนานใหญ่เลยให้อาหารปลา
หลายๆอัน
ถุงใหญ่หมดไปแล้วครึ่งถุงตอนนี้
นี่ตรงนี้นี่ล้วงข้างล่างอย่างนี้ค่ะ
ทำตามแม่กุ้งเนี่ยโยนไปเลย เก่งมากเลยค่ะลูกแบบนั้นแหละจะได้หมดไวๆเร็ว เอาอีกเอาอีกเอาอีก กำเยอะๆกำเยอะๆ นี่ที่แพตรงนี้เขาก็มีอาหารขายด้วยนะอาหารปลา มาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้น้องแพมมี่อยากกลับบ้านแล้ว เขี่ยลงแล้วทีนี้เขี่ยลงเร็วๆเลยลูกเร็วๆเร็วเร็ว เร็วเขี่ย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 เร็วดิปลามารอแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วปลามันเต็มเลยเนี่ยแล้วรีบเขี่ยเร็ว
นี่เดี๋ยวมันเปิด
เร็วจะได้หมดไวๆ
แม่ตานั่งไหน
แพมมี่ไปไหนทุกคนดูดิดูดิ นั่นไงแพมมี่จะเอาถุงขยะไปทิ้งไม่ใช่เหรอนั่นไง โอ้โหไม่ยอมเนี่ยนะขยะจะไปทิ้งเองด้วย นี่แหละค่ะเนี่ยถุงขาวๆเนี่ยที่แม่กุ้งเอาใส่อ่ะ เห็นไหม เอาใส่เลย โอเค เก่งมาก ว้าวศาลาริมแม่น้ำนี่แม่น้ำเจ้าพระยา วัดพนัญเชิงอุ้ยเขาเป็นเรือนไทยหมดเลยนะเนี่ยทุกคนดูสิครับ นี่เป็นศาลาเรือนไทยหมดเลยนี่ สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำวนนะ น้ำขึ้นมันจะไหลแรงมากที่เรือล่มบ่อยๆครับที่เนี่ยครับจะอยู่ตรงจุดนี้แหละครับนะ นี่ที่วัดเขาก็มีปลาคาร์ฟด้วยนะตรงเนี้ยทุกคน ปลาคาร์ฟเต็มเลย นี่ไงแพมมี่ ที่หนูจะดูอ่ะ นี่ไงกบอ่ะอยู่ในนี่ ในสระน้ำนี่อุ้ยปลาเสือปลาเสือ นี่ปลาเสือ แพมมี่นี่พ่อเจอแล้วนี่
ใต้นั้นอีก
กบกบกบเห็นไหมทุกคน
อยู่ใต้นั้นอีกพ่อดูตู้
นี่กบกบ
นั่นน่ะอยู่ใต้นั้นเต็มเลย
นี่แพมมี่บอก จะมาดูกบตรงนี้
ตัวหนึ่งเต็ม
แพมมี่ กบตัวนี้เขาเป็นไรอ่ะทำไมก็นอนแบบเนี้ย
ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ
แต่นู้นยังอ่ะ 1 2 3 ตัว
โอ้ยตัวนู้น เฮ้ยกบเยอะบ่อเนี้ยเต็มเลยอ่ะ